สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกม Roblox กัน เข้าไป ค่ะ เอ๊ะ นั่งไปปะ พอละ หรือว่าเราจะปิดเสียงเพลงวะ หรือว่า ช่างมัน เพื่อนทำอะไรเหรอ คนไทยด้วย อย่างตัวใหญ่ กลัวกลัวผมกลัว เผ็ด ไม่กลัวหรอก มันก็แค่หุ่นยนต์กระป๋อง ปะ มีคนไทยด้วยเหรอ อ๋อกลางคืนแดงกลางคืนแดง ก็คือสีแดง ไอหุ่นยนต์ช่วย อ้าวฟัก เว้ยผมกลัว อะไร กลัวอะไร อันนี้บ้านใคร คอยอยู่ก่อน โอ้ฟักอยู่ไม่ได้ ต้องดีกว่าไปหาเพื่อน เราด้วยเพื่อนกลัวกลัวมากๆเลยกลัวจนสุดขีดเลยนะเนี่ย แอะแอะแอะ เออ เออ อยู่อาศัยที่นี่ไปก่อนเด้อ ปิดไฟ No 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 ไม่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  ทุกคนถ้าเจอไอ้ตัวนี้ต้องปิดไฟป่ะ มันต้องปิดไฟไป <coughs> แต่นี่มันปิดไฟไม่ได้ อ่า ฟัก ช่างมันดิ เราอยากเจออยู่แล้ว อยู่ได้ผิวปากแล้วเนี่ยอยู่ได้มีแต่เลือดไม่มีอาหารเลย เดี๋ยวเรามาจุดไว้ก่อน บ้านใครไม่รู้ จุดพักอาศัย ชั่วคราว จุด ที่อยู่ชั่วคราว โอ้วันที่ คืนที่ห้าสิบเอ็ด เอาง่ายๆมันก็วันนั่นแหละ ตอนนี้เราจะมาไลฟ์เยอะๆเลยถ้าหาถ้าหาไอ้ตัวนี้ไม่ได้คลิปไม่ต้องจบ อ่ะ ถ้าหาไอ้ตัวนี้ไม่ได้คลิปไม่ต้องจบ หนึ่งภารกิจภารกิจของเราคือต้องหาตัวมันให้ได้ โอ้ ใครแตกวะเนี่ย โอ เค โอ้สินค้าเต็ม อ๋อกินก่อนงั้นอะ เฮ้ยเสียงเลย ผมว่าหาไม่เจอหรอก เอาไง เอาไงก็เหอะ เอส ซี พี บอสมันหาไม่เจอหรอก อ่าแจกจ่าย แจกจ่ายครับแจกจ่าย กดไม่ได้ โอเค วันนี้วันพุธเหรอ วันพุธมีอะไรไหม เย้กดแล้วดูวันได้ด้วยว่าวันวันนี้คือวันอะไร โคตรสม เหตุสมผล ขอเย่ เออ อันนี้ไม่ตรงกับในชีวิตจริงครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับ แต่ในเกมคือวันพุธ มันเร็วกว่าอยู่แล้วแน่ ผมว่าจะเอาสักสิบห้านาทีไปเลย แบบยาวๆไปเลยอะ ไปหาอาหารต่อเร็วเด้อเพื่อน มีแต่ยา เฮ้ย พูดถึงยา ถ้าเราเดินทางออกไปแล้วเจอ ไอตัวสับปะเลอสับประหลาด เราจะทำไง เอาใส่สักสองอัน ไปเลย ฮะ สองอันแล้วมันสี่อัน โอเค ช่างมันเถอะ ยังไงมันก็ ยังไงก็แจกจ่ายให้เพื่อนไปแล้วแหละไปลุยกันต่อดีกว่า อย่าพร่ำเพรื่อเลย ยาผมจะไม่เอาแล้วนะ มันเหมือนมันเยอะเกิน หรือว่าจะเอาดี ดูก่อน อืม ยาน่าจะเอาไปอีก เอาไปอีกอันนึงพอ มันกี่อัน สี่อัน ก็ได้ครบห้าอัน แล้วมาเจอคนไทย เฮ้ย ไอ้อาหาร เขาบอกว่าไอติมมันบวก energy ได้ดี หูได้จีจริงโคตรดีครับทุกคน แจกจ่ายเพื่อนดีกว่าออก fuck
Store is now closed.
อ้าว fuck
Exit.
ช่วยด้วย เพื่อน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 
Store is now closed.
โอ้ fuck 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 fuck
Please exit the building.
เขาบอกว่าย่องแล้วมันไม่จัดการเรา วายงูงูงู
Store is now closed.
เออว่ะใช้ได้จริง
Please exit the building.
มันไม่จัดการเราด้วยถ้าเราย่อง เออ
The store is now closed.
ไปไปไปเข้าเลยเข้าเลย
Please exit the building.
รอให้มาดูรอมาดู
The store is now closed.
เข้า เลย Get up
Please exit the building.
เข้าเลย ไปเข้าไป ไอ้เพื่อนเลว
The store is now closed. Please exit the building.
อะไร เข้าเร็วเร็วเร็ว
The store is now closed.
ไป
Please exit the building.
คลิปนี้ต้องได้กว่าสิบห้านาทีนะครับทุกคน โอ้ฟัก ปาเบเบจับปะปะ โอ้มันติดอ่ะมันเต็ดขบวนทำไม อย่ารอด
Store is now closed. Please exit the building.
มันหายไปแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะเข้าอะไรตอนนี้อ้า
Store is now closed. Please exit the building.
เออถ้าเพื่อนเราเข้าเราไม่เป็นไร ไม่ไม่ไม่ต้อง เออชิบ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 อย่างยิ่ง ไอตัว ไอบอสมันจะมาหรือเปล่า ปิดไฟ ไฟ ปิดปิดปิดอย่า อย่า เอ้ยอยู่ด้วยนะครับของเราสิบแปด โอเค เราได้เจอมันแล้วครับ เราจะมาปิดคลิปกันตรงนี้เลย โอเคครับ แล้วก็มาปิดคลิปกันเรียบร้อยแล้วนะครับฟูขอขอบคุณที่รับชมรับชมนะครับ เฮ้ยยังไม่จบดิ มันต้องมี ภาคเสริม มันต้องมีตอนเสริมครับ เอ้ย มันอยู่นะ มันอยู่นะภาคเสริมผม
Store is now closed.
อยู่ ไหน
Please exit the building.
ภาคเสริมของผมเหรอ
Store is now closed. Please exit the building.
มันอยู่ไหน
Store is now closed. Please exit the building.
หาไม่เจอใช่ไหม ลุมลุมมาพวงมาเลย
Store is now closed.
ลุม ลุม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 
Please exit the building.
เอ อ ลุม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 แม่งเลยลุมเล
Store is now closed.
ย
Please exit the building.
โอ้พอละ ปอมาก บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Store.